สวัสดีครับวันนี้ผมนายภูธเนศ สีแสงนะครับ ประจำบูธ MC วิชาหมวดศิลปะ วันนี้นะครับก็งานนี้จัดตั้งอยู่ใน Open House ของโรงเรียนเทศบาล 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปดูเยี่ยมชมในบูธเลย
อายน้องไปนี่บ่อไหนครับลูก
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณซุปประจำบูธวิชาสาระวิชาศิลปะนะครับ คุณซุปครับ วิชาเวลาที่ใช้ในการเตรียมตัวในบูธนี้นานไหมครับ
อ๋อครูใช้เวลาเตรียมตัว1 อาทิตย์ประมาณ1 สัปดาห์ตั้งแต่การคิดแล้วก็ออกแบบจัดวางบูธแล้วก็ช่วยกันจัด ก็ใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์ นะในการเตรียม
ครับ
จัดจริงๆก็ประมาณ2 วันแต่เตรียมประมาณ1 สัปดาห์ มีอะไรไหม
แล้วมีผลงานไหนที่อยากแนะนำเป็นพิเศษไหมครับของบูธนี้ครับ
ผลงานที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษเลยก็จริงๆแล้วมันเป็นภาพรวมของกลุ่มสาระศิลปะซึ่งมีอยู่3วิชาวิชาคือวิชาทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์จริงๆแล้วเราทำเป็นภาพรวมแต่ว่า
ครับ
คืออยากจะแนะนำทั้งหมดนั่นแหละเพราะมันหลากหลายแต่ที่จะเป็นของครูเองนะถ้าเป็นงานของครูเองอยากจะแนะนำเป็นงานภาพวาด แมว เข้ามาดูด้านใน
ครับงั้นขอบคุณครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฝั่งของหมวด นาฏศิลป์นะครับ ซึ่ง จากที่เห็นนะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็น ท่าการร่ายรำพื้นฐานของมโนราหรือว่าเป็น พื้นฐานการรำของภาคใต้โดยหลักนะครับ ซึ่ง จะมีทั้ง 12 ท่าดังนี้เลยครับ ครับและเมื่อขยับขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของมโนรานะครับ ซึ่งอธิบายส่วนต่างๆเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ ครับและเมื่อขยับมาอีกฝั่งนะครับ จะเป็นการแต่งกายของ เครื่องตัวพระและตัวนางนะครับ ซึ่ง อธิบายไว้เป็นอย่างดีเช่นกันครับ มีทั้งตัวพระตัวนางเลย และเมื่อขยับมาตรงนี้นะครับ จะเป็นสื่อ pop-up การเรียนการสอนของวิชาดนตรีและดนตรีไทยนะครับ ซึ่งจะมีการแสดงของแต่ละภาคทำไว้เป็น pop-up เอาไว้อ่านได้อย่างดีเลยแหละครับ มี pop-up แบบ แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ แล้วก็ฝั่งของดนตรีสากลนะครับ ก็ได้นำเครื่อง ดนตรีมาจัดแสดงไว้ให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ได้เล่นเช่นกันนะครับ ซึ่งจะนำมาจัดแสดงหลากหลายชนิดมากเลยครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ แต่ข้างหลังผมก็คือ การจัดแสดงเครื่องของตัวพระตัวนางให้นักเรียนได้รับชมและเห็นกันแบบของจริงเลยนะครับ ถัดมาข้างๆผมก็จะเป็น รูปปั้นพระอวโลกิเตศวรนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วทุกท่านน่าจะเคยเห็นอยู่บริเวณของริมแม่น้ำตาปีนะครับ และถัดจากรูปปั้น พระอวโลกิเตศวรนะครับ ก็คือเซิร์ชนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหัวของมโนรานะครับ
สวัสดีค่ะ เราก็มาเริ่มจากผลงานนักเรียนนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของผลงานนักเรียนทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่จะเป็นการใช้เทคนิคสีอะคริลิกทั้งหมดเลยค่ะ ก็มีตั้งแต่ภาพทิวทัศน์ภาพแนวรูปธรรม นามธรรม รูปดอกไม้เนี่ยค่ะ เป็นศิลปะโมเดิร์นต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลงานของนักเรียนซึ่ง ถูกฝึกโดยอาจารย์ครูซุปนะคะ ดูได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นส่วนของสื่อการสอนเป็นผลงานโดยอาจารย์ ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งมีหลายเทคนิคด้วยกัน อย่างเช่นรูปนั้นเป็นรูปของเทคนิคสีน้ำเทคนิคดินสอไม้ ค่ะอันนี้คือเทคนิควาดเส้นโดยดินสอ EE นี่ค่ะทั้งหมดนี้เลย ส่วนนี้ก็เป็นเทคนิคสีน้ำเหมือนกัน ซึ่งสอนเรื่องการไล่สีต่างๆค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสื่อการสอนที่จัดทำโดยอาจารย์ของเรานะคะ ชมผลงานได้เลยค่ะ ค่ะและนี่คือตัวอย่างผลงานเพิ่มเติมนะคะ มาดูด้วยกันค่ะ จะมีทั้งเทคนิคสีอะคริลิก สีโปสเตอร์ แล้วก็เป็นสีไม้นะคะ ชมผลงานได้เลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นสื่อทำมือหมดเลยนะคะ